เอาอะไรคะเนี่ยฮะ
นั่นปลอม
เฮ้ยตัวจริง
ปลอม
ฮะ
สวัสดี
นี่ไงนี่ไงอ่ะ English English อ่ะ
Welcome to Narita International Airport.
พูดไม่เหมือนเลย
Join your flight. Please select the button.
อ่ะ ยังไงโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะเอาไง terminal หนึ่งอ่ะลองดูดิกดดิ
Terminal หนึ่ง
This box is Terminal one.
โอเค โอเค
เวลาพูดอะพูดไม่เหมือนอ้าปาก
ฮัลโหล
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินนาริตะนะ
日本円媒体両替の場合は、れいから数字が小さい方がお得。
เออตอนนี้มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเก๊กำลังคุยกับหุ่นยนต์อยู่
例えば、この画面のれいてんとに点を比較すると、
อ่า
にてんのご、
เก๊
ご。
เก๊กำลังคุยกับหุ่นยนต์อยู่
ホームメニューに戻ります。
มันพูดว่าอะไรเก๊ฮะ
จะพูดว่าอะไรหนูไม่สน
お得な情報まだまだあるよ。
อ่ะ เอาแล้วมันพูดนี่มันมองตามป๊าป๊าอยู่นะเนี่ยดูดิเห็นป่ะเนี่ยป๊าป๊าเดินไปไหนมันก็ว่ามองตาเป็นอย่างนั้นเป็นไงคุยกันรู้เรื่องไหมฮะ
ペッパーと一緒に写真を
อ้าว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 
撮ろう。
ยังไงอ่ะมันพูดว่าไง
僕と一緒に
เอาโตโนโตโนอะไรอ่ะ
写真を撮ったり。
ฮะพูดว่าอะไรพูดภาษาไทยสิ
のポーズを撮るから、みんなも真似してみてね。
ดูดูมือมือนี่ออกมือมือไม้มือไม้นะ
僕と一緒に写りたい人は近くに来てきて。
อ่าว่าไง อ่าจับสิจับด้วยกันอ่าจับมือโอเคอ้าวไม่จับอ่ะ <laughs> มีย้อนกลับด้วยฮะมันพูดอะไร
準備は オーケー。それでは、
<laughs> จูนิวะจูนิวะอะไร
ミュージック、
ฮะ
スタート。
ซาโจ
さあ、行くよ。
มันพูดว่าอะไรตกลงมันว่าไงคุยกันรู้เรื่องไหม
に、
ฮะ
いち。
ฮะรู้เรื่องไหมอ่ะจับมือกันหน่อยสิเออ
投げキッス。
โอ้ยตกใจ
<laughs> มามามาคุยกับหุ่นยนต์หน่อยสิ
見くびれないで
ฮะ
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
写真を撮ってね。
นี่ไงไม่กดกดปุ่มได้อะมันพูดอ่ะ
じゃあ、次のポーズ。
ว่าไงแล้ว
いくよ。
ฮะ
เขาบอกว่าห้ามห้ามสัมผัสห้ามตี
さん、に、
อ๋อ
いち。
แต่หนูสัมผัสไปแล้ว
うっほ、うっほ、
อะไรพูดชู
うっほ、うっほ。
อะไรอะไรมันพูดอะไรมามะ
ทำอย่างนี้ค่ะคิง
ฮะ
ペッパーゴリラだよ。
อย่างนี้
มันพูดอะไร
大きい見た目とのギャップに、どう？
มันพูดอะไร นี่พูดอะไรฮะเออ
อะไรนะ
僕も乗ってきたよ。
เต้นอะไร ฮะ
じゃあ、次のポーズ、いくよ。
เออไม่ใช่ เออจะกลับไทยแลนด์แล้วเออ
に、いち。
จะกลับไทยเออไทยแลนด์อืม
バンザーイ。
อ๋อ bye bye เออเออมันพูดได้ด้วย bye bye เอาเคสบอกว่ามันจะกลับไทยบอก
みんなに会えて嬉しくて、つい
bye bye ฮะ
万歳しちゃった。
ฮะมันบอก bye bye นะจ๊ะจ๊ะฮะ <laughs> ชูมือทำไม
撮れたので、
ฮะ
最後のポーズ。
เอ้า <laughs> คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยอ่ะงงเลยอ่ะ
いくよ。
bye bye สิเกสอ่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย